สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FD นะครับลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นชุด projector Bi-LED Phoenix Pro-Lite นะครับ 45 วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน LED นะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ เปิดไฟครับ นี่เป็นวงแหวน LED นะครับ ต่ำนะครับ นี่เป็นชุด projector Bi-LED Phoenix Pro-Lite นะครับ 15 วัตต์นะครับ สูงนะครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวจากทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ไปครับ ดูผ่านฟิล์มครับ สูงครับ ไปครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้ง ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon นะครับทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ